วิธีการ สแกนมอสด้วยระบบ T-PATROL นะครับ อันดับแรกเลยนะฮะท่านมาเลือกที่ปุ่ม Patrol นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกรอบการตรวจนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ แตะที่แถบสีดำนะครับ เพื่อสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วให้ทำการถ่ายรูปเพื่อทำการตรวจ โดยถ่ายภาพมุมกว้างพื้นที่ในการตรวจนะครับ แล้ว แล้วเลือกปุ่มโอเคหรือเครื่องหมายถูกนะครับ ขึ้นอยู่กับกล้องแต่ละรุ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกเหตุการณ์นะครับ รายงานเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เลือกชื่อผู้ตรวจนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ เมื่อเรากดบันทึกแล้วไลน์ก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ ว่าเราได้ทำการตรวจจุดนี้เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ สำหรับลงสองก็ให้ กดตรงปุ่มนี้นะครับ ขอบคุณครับ